ตู้ของนากาชิต้องอาบน้ำได้นะรุ่นนี้อาบน้ำได้ สวัสดีครับลูกค้าที่ลูกค้าเห็นนี่นะสองตัวเนี่ยตัวนี้จะเป็นสิบแปดนิ้วสองคูณสองเป็นตัวถูกแต่ด้านฝามือของเฮียต้อยเนี่ยสองคูณสองเหมือนกันสิบแปดเหมือนกันจะเป็นตัวแพงขอให้รีวิวชุดสิบแปดราคาถูกกับสิบแปดราคาแพงหน่อยครับได้ครับลูกค้าตัวนี้ก็ซ้ายมือของเฮียต้อยจะเป็นตัวถูก สองพัน สองหมื่นสองพัน สามพันเก้าร้อย ตัวนี้ก็ตัวราคาแพงนะราคาแพงก็เป็นชุดตัวท็อปเลยนะตัวท็อปก็เป็นตัวแพง ห้าหมื่นสามพันเก้าร้อย ไม่รวมค่าขนส่งนะอันนี้ก็คือลูกค้าถ่ายมาให้รีวิวให้ดูหน่อยอันไหนลูกค้าขอบคุณลูกค้านะครับตัวนี้จะเป็นตัวถูกนะสิบแปดตัวถูกสิบแปดตัวถูกก็จะมี power หนึ่งตัวปีหนึ่งตัวตัวนี้เลยนะตัวตัวนี้เลยที่ลูกค้ารีวิวมาเนี่ยนะก็เป็นตัวถูกสองตัวสิบแปด สองคูณสองตัวถูก สองหมื่นสามพันเก้าร้อย ไม่รวมค่าขนส่งนะ อันนี้ก็จะเป็นชุดเครื่องปรุงเหมือนกันอันนี้จะเป็นโครงหล่อละลูกค้าจะเป็นโครงหล่อ อันนี้ก็จะเป็นสิบแปดแต่เป็นโครงหล่อนะเป็นโครงหล่อเป็นโครงหล่อลูกค้าใส่โครงหล่อก็บอกแอดมินได้เลยว่าให้ใส่โครงหล่อแต่ power power ตัวพันสองมันได้อยู่แล้วนะโครงหล่อได้คู่หนึ่งนะเสียงกลางก็เสียงกลางก็ตัวธรรมดาเป็นตัวถูกสี่ร้อยวัตต์เป็นตัวคางหมูขอบคุณลูกค้านะครับ อันนี้รีวิวตัวนี้ก็จะเป็นตัวนี้จะเป็น ตัวท็อปเลยฮะตัวนี้เลยตัวสิบแปดก็จะเป็นตัวท็อปเลยกันกันน้ำกันฝนได้ตัวนี้ก็ที่ลูกค้ารีวิวมาเนี่ยถ่ายมาให้ดูเนี่ยจะเป็นโครงหล่อโครงหล่อก็จะติดสติ๊กเกอร์ไว้ตัวราดน้ำได้เดี๋ยวเฮียต้อยจะสาดฉีดน้ำให้ลูกค้าดูด้วยอันนี้จะเป็นสิบห้ามี network นะสิบห้าเสียงกลางมี network อันนี้เป็นชุดสี่คูณสี่ก็คือชุดเดียวกันนี่เลยชุด ห้าหมื่นสามพันเก้าร้อย ชุดนี้เลยนะชุดนี้เลยฮะที่ลูกค้ารีวิวมาเนี่ยนะ แต่ว่าตัวนี้ไม่ใช่โครงหล่อเป็นโครงปั๊มแต่ลูกค้ารีวิวมานี่จะเป็นโครงหล่อโครงหล่อมีสติ๊กเกอร์นะต่างกันที่ดอกเท่านั้นเองนะลูกค้าขอบคุณลูกค้านะครับโอ้ หลวงพ่อสวัสดีครับหลวงพ่ออันนี้ทีมงานบริษัทไปส่งนะ ไปส่งให้หลวงพ่อเลยจะเป็นชุด ตัวนี้จะเป็น มีสติ๊กเกอร์เป็นโครงหล่อเหมือนกันฮะเป็นโครงหล่อเหมือนกันก็สี่คูณสี่ในทีมงาน ทีมงานบริษัทไปส่งให้แถวภาคอีสานฮะเพราะทีมนี้เขาชอบไปภาคอีสานจะมีสี่ทีมนะเหนืออีสานใต้เนี่ยลูกค้าสั่งได้หมดนะใต้ก็มีนะ ก็อันนี้ก็จะเป็นสองคูณสอง สองคูณสองตัวนี้จะเป็น ตัวสิบตัวสิบห้าโครงตัวสิบแปดเหมือนกันนะ บี วี เป็นโครงหล่อเหมือนกันนะเป็นโครงหล่อก็เป็นชุดสองคูณสองแต่ใส่ตู้ rack power ตัวหนึ่งปีแล้วก็มีไมค์มีปลั๊กมี rack แปด ยู นะขอบคุณลูกค้านะครับขอบคุณลูกค้ามากครับ อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อเหมือนกันนะหลวงพ่อเหมือนกันก็เป็นชุด ชุดโครงหล่อเหมือนกันสิบแปดโครงหล่อเหมือนกันแต่เสียงกลางลูกค้าลูกค้าหลวงพ่อเอาเป็นเอาเป็นตู้โรงแรมตู้โรงแรมสิบห้านิ้วตู้โรงแรมนะหลวงพ่อจะเอาเป็น เอ็กซ์ แปด ละ เอ็กซ์ แปด ตัวนี้ก็ขับโครงหล่อสี่ใบเลยนะเฮียต้อยทำขึ้นมา เอ็กซ์ แปด ตัวนี้รับประกันให้ลูกค้าสองปีเลยรับประกันให้หลวงพ่อสองปีเลย เอ็กซ์ แปด ตัวนี้ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์นะก็ชุดนี้เป็นชุดสี่คูณสี่เครื่องปรุงสี่คูณสี่นะแต่หลวงพ่อเอาเป็นสองคูณสองไปก่อนก็ตัวบนก็จะเป็น พันวัตต์รุ่นหนึ่งหกห้านากาชินะเอามาขับกลางได้สี่ใบแต่ตอนนี้ก็หลวงพ่อเอาเป็นสองคูณสองไปจะมีไม้ไม้ตัวนี้ตัวท็อปเลยนะตัวท็อปแล้วก็มีรางปลั๊กจะมี rack สิบ ยู แล้วจะมี mix mix ก็เป็นตัวท็อปเหมือนกันสิบหกช่อง mix สิบหกช่องเลยนะตัวสิบหกช่องตัวนี้ก็เป็นเครื่องปรุงเป็นสี่คูณสี่แต่ก็หลวงพ่อเอาเป็นสองคูณสองไปก่อนหลวงพ่ออาจจะมาเพิ่มทีหลังได้นะขอบขอบคุณครับหลวงพ่อครับ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย ก็จะเป็นชุดถูกชุดแพงก็จะอยู่ที่ ห้าหมื่นสามพันเก้าร้อย ไอ้เรื่องอย่างรุ่นถูกเนี่ยเขาจะแพ็คเป็นกล่องเป็นกล่องในโฟมเลยนะจะมีโฟมกั้นอย่างดีเลยนะเป็นกล่องแพ็คอย่างดีแต่ตัวแพงเนี่ยจะมีไม้อะไม้ที่ทำตู้อยู่เนี่ยเอามาแพ็คเอามาทำเป็นกล่องอีกทีนะไม่ใช่ไม่ใช่ส่งไปอย่างนี้นะก็เดี๋ยวจะให้ลูกน้องทำเป็นแพ็คให้ลูกค้าดูว่าเป็นกล่องเวลาหล่นเขาโยนเข้าไปแล้วลูกขนส่งโยนเนี่ยข้างในยังไม่เป็นอะไรนะข้างในไม่เป็นไรอาจกล่องข้างนอกจะเป็นเป็นรอยนิดหน่อยนะเดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูกน้องจะ แพ็คให้ลูกค้าดูลูกค้าไปงัดได้เลยนะไปงัดเพราะไม่ได้ทากาว ชุดถูก สองหมื่นสามพันเก้าร้อย ตัวนี้กันฝนไม่ได้นะ ห้าหมื่นสามพันเก้าร้อย ตัวนี้ทนฝนเฮียต้อยจะราดน้ำให้ลูกค้าดูว่าตากฝนได้อันนี้ลูกค้าเดี๋ยวจะฉีดน้ำฉีดน้ำให้ลูกค้าดูเลยนะนะลูกค้าว่าตู้เนี่ยมันของของมันกันน้ำได้นะสีก็สีสีกันน้ำลูกค้านะนะลูกค้านินนะนะ เอาตู้อาบน้ำอ่ะเขาเรียกเอาตู้อาบน้ำเลยลูกค้า ตู้ของนากาชิต้องอาบน้ำได้นะรุ่นนี้อาบน้ำได้ ช่วงนี้มันมันเข้าหน้าฝนแล้วฮะลูกค้าเมษา ช่วงสงกรานต์ลูกค้าก็เอาชุดเออชุดที่กันน้ำไป ส่วนใหญ่จะเป็นชุดกันน้ำกันหมดฮะ เนี่ยกันน้ำล้างอาบน้ำเลยล้างตู้เลยฮะล้างฝุ่นเลย เดี๋ยวเฮียต้อยจะวัดเป็นให้ลูกค้าดูว่าไอ้ชุดสองคูณสองเนี่ยเผื่อลูกค้าซื้อไปแล้วมันไปวางไม่ได้ ไปวางไม่ได้เดี๋ยวต้อยจะวัดให้ดูไว้ว่าขนาดที่พื้นที่ลูกค้าจะไปตั้งเนี่ยจะตั้งได้ไหมนะเดี๋ยวต้อยจะวัดให้ดูว่าระหว่างตั้งเสากับไม่ตั้งเสาดูว่าความสูงความกว้างมันเท่าไหร่ ลูกค้าดูเลยนะเอาเป๊ะๆเลยนะลูกค้า เป๊ะๆก็คือเมตรสิบหกเซนนะเมตรสิบหกเซนนะเมตรสิบหกเซนนะลูกค้าความกว้างเลยนะเมตรสิบหกเซนลูกค้าไปเผื่อพื้นที่หลวมหน่อยก็ได้นะแต่ตู้สองใบตั้งรวมกันนะเมตรสิบหกเซนความลึกนะความลึกลูกค้าความลึกนะเผื่อลูกค้าไปตั้งแล้วความลึกก็อยู่ที่แปดสิบนะอยู่ที่แปดสิบแต่ลูกค้าต้องเผื่อไว้หน่อยนะเผื่อไว้เดินได้เสียบสายได้นะเผื่อที่ที่ลูกค้าไปตั้งในพื้นที่ที่ที่ลูกค้าต้องการไปตั้งแต่ความสูงเนี่ยความสูงจากพื้นเลยนะที่เฮียต้อยตั้งเสาแล้วเนี่ยเนี่ย ก็เมตร เมตรแปดสิบหกเซนเลยนะเมตรแปดสิบหกเซนลูกค้าก็เผื่อไว้หน่อยนึงเผื่อไว้เวลาเวลาชักเสาขึ้นเสาลงนะต้องเผื่อไว้สักครึ่งนึงนะ นะความความลึกความสูงได้แล้วตอนนี้ถ้าลูกค้าไม่ตั้งเสาล่ะลูกค้าไม่ตั้งเสา ลูกค้าไม่ตั้งเสาลูกค้าก็เอาเสาออกตั้งกับพื้นอันนี้อันนี้ถ้าลูกค้าไม่ตั้งเสานะลูกค้าไม่ตั้งเสาตั้งตั้งตู้ตั้งตู้รวมกันเลยนะ นะอยู่ที่ เมตรห้าสิบสามเซนนะเมตรห้าสิบสามเซนนะลูกค้าเมตรห้าสิบสามเซนนะความสูงนะแต่ความลึกก็ที่ที่วัดไปแล้วขนาดนั้นความลึกความสูงความกว้างก็ได้ขนาดนั้นแหละที่เฮียต้อยวัดไว้ให้ล่ะสองชุดนี่เหมือนกันเลยฮะชุดถูก ชุดถูกกับชุดชุดชุดแพงเนี่ยความตู้ตู้มันเท่ากันฮะตู้เท่ากันลูกค้าก็ตั้งพื้นที่เท่ากันได้เลยฮะลูกค้าก็มีลูกค้าถามมาว่าเอ๊ะทำไมตู้มี network ไม่มี network ต่างกันยังไง ตู้มี network ก็คือเป็นตู้ตัวตัวโรงแรมทุกตัวนะทุกรุ่นนะที่เฮียต้อยทำส่งโรงแรมอ่ะ ทำส่งโรงแรมก็จะใส่จะมี network มี network ก็จะเป็นตู้ทรงนี้เลยนะตู้ทรงนี้ตู้ตู้โรงแรมจะมี network ทุกตัวนะถ้าถ้าเป็นตู้โรงแรมนะถ้าเป็นตู้ไม่มีไม่มี network ก็เป็นตู้ตัวธรรมดาเป็นตู้ทรงคางหมูธรรมดานี่เลยเนี่ยมันต่างกันอย่างนี้เลยนะราคามันก็ต่างกัน ส่วนไอ้ชุดสิบแปดเนี่ยสองชุดเนี่ยลูกค้าต้องออกค่าขนส่งเองนะเพราะว่าบริษัทไม่ได้รวมค่าขนส่งเข้าไปลูกค้าต้องออกค่าขนส่งเองและเรื่องเรื่องการรับประกันเครื่องปรุงนี่ก็จะรับประกันให้ลูกค้าหนึ่งปีทั้งหมดเลยนะรับประกันให้ลูกค้าหนึ่งปีทั้งหมดยกเว้นเรื่องดอกนะดอกโรงงานก็จะจะไม่รับประกันเรื่องค่าขนส่งเท่าไหร่เนี่ยลูกค้าติดต่อแอดมินได้เลยครับ
Welcome to Fukfrik Remix. Welcome to Fukfrik Remix.